สวัสดีช่อง adiyaontour ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เรามาเดินที่ปากน้ำชุมพรครับ ก็ เรารอเวลาที่แดดร่มลมตกครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เวลา เดี๋ยวขอเช็คเวลานิดนึง นะฮะก็ ห้าโมงสิบนาทีครับเพื่อนๆครับ แดดไม่ร้อนมาก ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อน เดินสำรวจบริเวณปากน้ำชุมพรนะฮะ ก็ก่อนอื่นต้องเดินไปตรงนี้ แป๊บหนึ่งครับ ก็น่าจะเป็นจุดชมวิว หรือไม่ก็จุดเช็คอิน ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสร้างไว้เพื่อเช็คอินต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวแพลนกล้องให้เพื่อนดูครับเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นปากน้ำชุมพรครับเพื่อนๆครับ ตรงโน้นมีเกาะด้วยฮะ มี คนพื้นถิ่นบอกว่า ตอนน้ำลงเนี่ยสามารถเดินไปเที่ยวเกาะได้ ด้านฝั่งโน้นฮะแต่ว่าตอนนี้น้ำขึ้นแล้วฮะเพื่อนๆครับ เดินลงไปไม่ได้ นะครับ เนี่ยฮะ เราก็จะเดินเลียบ ชายหาดตรงนี้แล้วกัน ก็ไม่เชิงว่าเป็นชายหาดครับแต่ว่าเป็นการ การสร้างถนน ไว้ไว้เดินรับลมหรือเป็นทำกิจกรรมลานกิจกรรมต่างๆบริเวณตรงนี้ครับ เราก็คงจะเดินต่ออีกสักพักหนึ่งครับเพื่อนๆครับตอนนี้อากาศก็ไม่ร้อนมากก็เริ่มเย็นสบายก็เริ่มมีลมพัดมานะครับเราอยู่ที่ปากน้ำชุมพรครับเพื่อนๆฮะเมื่อกี้เขาไปเดินในตลาดครับ เขาไปเดินในตลาดปากน้ำ ก็ เป็นครั้งแรกที่เรามาทริปที่จังหวัดชุมพรครับ เสียงอาจจะ หายหายบ้างครับเพราะว่าวันนี้ใช้พลังงานไปเยอะมากครับเพื่อนๆครับ ไป ขึ้นเขามัดซีแล้วก็ ตอนเช้าก็ไปหาดทุ่งวัวแล่นแล้วก็ตอนเย็นๆตอนนี้เราก็มาที่ปากน้ำชุมพร ก็วันนี้เราเดินทางทั้งวันเพราะฉะนั้น พลังงานก็ เริ่มถดถอยครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวจะแพลนกล้องให้เพื่อนดู เนี่ยครับ ตอนเย็นๆก็จะมีประชาชนมาเดินเล่นครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ บางวันก็จะมีตลาดตลาดนัดด้วยที่ ฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้เป็นลานกิจกรรมครับเพื่อนๆครับ เวลามีงานเทศบาลก็จะจัดงานตรงนี้ เป็นเวทีอ่า สำหรับการจัดงานที่เพื่อนๆเห็นตรงโน้นก็คืออาคารเทศบาลปากน้ำชุมพร ครับ ตรงนี้เป็นทางลงไปยัง ชายหาดด้านล่างครับเพื่อนๆครับ อ่าเราลองเดินลงไป สักพักหนึ่ง เนี่ยฮะทางลงมา เนี่ย ก็มีประชาชน อ่ามาเล่นฟุตบอลด้วยครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ อ่ะเราจะลองถามเขา ว่าน้องๆก็จะเล่นด้วยหรือเปล่ามิงกะลาบา มิงกะลาบา มิงกะลาบา <laughs> แต่จริงๆคือผมพูดได้คำเดียวไงมิงกะลาบาแต่อ่าน้องก็อยู่ไทยนานแล้วใช่ไหมครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหม ได้ไหม
ရာလာ
มาเล่นกีฬาเหรอครับ
ငါ ငါတို့ ရိုင်းလို့ရိုင်းညာ ရာ
มาเล่นกีฬาที่นี่ใช่ไหม มาเล่นเตะบอลใช่ไหม
အဘောကြလည်းပြောပြီး
พูดไทยได้ไหม
မဘူးတော့
พูดไทยได้ไหม
ကိုလည်းဗစားပါရတော့ တဲ့ငို
พูดไทยได้ไหม <laughs> อ๋อไม่มีใครพูดไทยกับเราเนี่ยครับเพื่อนๆครับช่อง adiyaontour ครับตอนนี้อยู่ที่ชายหาด อ่าปากน้ำชุมพรครับพอดีมาเจอน้องๆเนี่ยมาเล่นกีฬาก็เลยแวะเข้ามาทักทายด้วยแต่ไม่มีใครคุยกับเราครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าหน้าตาเราไม่เป็นมิตรหรือเปล่า <laughs> หน้าตาเราไม่เป็นมิตรโอเคไม่เป็นไร
ไอ บาสโล
อ่ะเดี๋ยวเราเดินต่อแล้วกันโอเค
ဟိုလိုက်တော့ထိုင်လို့နေก็ได้
<laughs> คนไหน
คนนี้
คนนี้พูดได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อ่าโอเค
ถ่ายรูปก็ได้
อ่าโอเคโอเคก็ขอให้สนุกแล้วกัน อ่าอ่าขอให้เล่นบอลสนุกแล้วกันครับ เราก็เดินต่อครับเพื่อนๆครับ ก็ เข้าใจว่าเขาอาจจะเขินๆกล้องประมาณเนี้ยนะฮะ ก็ เราก็ แกล้งน้องๆเขานะฮะ โอเคครับ เดินต่อครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ที่ปากน้ำชุมพรครับเนี่ยฮะ ห้าโมงสิบหกนาทีครับ มีน้องๆเด็กๆมาเล่นน้ำด้วยครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ อ่าบ๊ายบายกล้องด้วยครับ สนุกไหมครับ เล่นน้ำสนุกไหมครับ อ๋อสนุกครับ โอเค อ่า ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอ่าพี่น้องชาวเมียนมาครับเพื่อนๆเมื่อกี้ก็เป็น พ่อลูกชาวเมียนมา แล้วกลุ่มกลุ่มที่เล่นบอลตรงนั้นก็คือเป็นน้องๆวัยรุ่น ชาวเมียนมาเหมือนกันที่ทำงานที่ ปากน้ำชุมพรตรงเนี้ย ก็เป็นแรงงานที่ทำงานเกี่ยวกับแพปลาครับประมาณนี้ฮะเมื่อกี้ผมก็เดินไปเที่ยวที่แพปลามาครับ ก็จะ เจอ แรงงาน ชาวเมียนมาเต็มไปหมดเลยครับ นึกว่า อยู่เมือง พม่าครับเพื่อนๆครับ ชาวแวบตอนเย็นๆครับวันนี้ครับเพื่อนๆครับก็อาจจะเสียงหายหายเสียงอู้อี้อู้อี้เพราะว่า วันนี้ใช้พลังงานไปเยอะครับ เพราะว่าเราเที่ยว ที่ชุมพรเราเที่ยวตั้งแต่เช้านะฮะ ก็อาจจะเหนื่อยๆเพลียๆ ก็ คงจะเก็บภาพอีก สักพักหนึ่งเพราะว่าไหนๆก็มาถึงปากน้ำชุมพรก็ก็ต้องมาเดินเก็บภาพตรงนี้ นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวแพลนกล้องให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่งครับเนี่ยครับ เส้นตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเรียบ ชายทะเลขึ้นไปยังเขามัดซีครับ เขามัดซีก็คือเป็นอีกจุดชมวิวที่สวยงาม นะครับที่เราพาเพื่อนๆไป ชมเมื่อช่วงบ่ายๆวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนมีโอกาสผ่านมาที่ปากน้ำชุมพรก็ ลองแวะชม เขามัดซีแล้วก็ตรงบริเวณปากน้ำตรงนี้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าแสงสะท้อนแสงหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับ ถ้ายังไงถ้าสะท้อนสะท้อนแสงยังไง <laughs> พูดผิดพูดผิดอ่ะพูดใหม่ถ้ายังไงถ้าสะท้อนแสงยังไงเพื่อนๆก็อ่าคอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ปากน้ำชุมพรครับ ก็คงจะเดินอีกสักพักหนึ่งเราก็คงจะต้องปิดคลิปครับเพื่อนๆเราไปเดินด้านบนครับ อ่ะเดินอีกสักพักหนึ่งเราคงจะปิดคลิปครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่เริ่มเตือนแล้วครับเพื่อนๆฮะก็คงต้องอาจจะต้องหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนแบตแล้วก็ค่อยมา ถ่ายต่อ นะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เรามาเดินที่ชายหาดที่ปากน้ำชุมพรวันนี้ก็สุดท้ายก็คือต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะฮะแล้วก็เช่นเคยครับก่อนจากก็อย่าลืมฝากกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเรา อ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไปนะครับก็เดี๋ยว เราคงเจอกันใหม่คลิปหน้า แบตเตอรี่เตือนแล้วครับ อ่าก็คงจะต้องอ่าปิดคลิปไว้ก่อน แล้วเปลี่ยนแบตแล้วค่อยมาถ่ายคลิปต่อ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบาย